Hello Hello มาจากตลาด เดี๋ยวดูรอบๆนะคะ เจ้าแมวเหมียวชอบมานอนนะคะ ชอบมานอนแล้วก็มาทำลายนี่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 เจ้าแมวเหมียวนะคะ ชอบมานอนแล้วชอบมาทำลายต้นไม้ของเรานะคะ ดูต้นไม้ของเราก็ล้มละเลละเนระนาดนะคะ ดู นี่เจ้าเหมียวหลบแล้วนะคะ ตอนตอนนี้เขาหลบอยู่นะคะ อันนี้ก็มาจากตลาดนะคะ ก็ได้ขนมนะคะ เดี๋ยวเข้าบ้านกันเลย ชุบ เข้าบ้านล็อกประตูห้องก่อน มาจากคลองหกนะคะ ก็ได้เป็นพวกเป็นพวกผักนะคะ แล้วก็ไปเจอขนมนะคะ ขนมอะไรไม่รู้นะคะ ไม่รู้จักชื่อจริงๆนะคะ ตอนซื้อก็ลืมถามเขานะ เห็นหน้าตาน่ากินนะคะ ก็เลยซื้อมา พอมาถึงห้อง เอ๊ะ ขนมอะไรนะ เนี่ยค่ะ ได้ขนมมา เดี๋ยวมานั่งกินกันนะคะ ว่าขนมอะไรเอ่ย เดี๋ยวเก็บของแป๊บหนึ่งนะ สภาพนะคะ ผมมันมากเลยค่ะ ไม่ได้สระเนาะ ผมไม่ได้สระก็อย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะสระแล้วล่ะค่ะ ชุบ วันนี้จะไปสระผมด้วยแหละ วันนี้ก็นัดกันกับเจ้าของร้านนะคะ ว่าจะไปสระผมนะคะ แล้วบังเอิญว่าเขาบอกว่าพี่มาขายขนมนะคะ มาขายขนมขายของอยู่คลองถมนะคะ วันนี้ก็ไปคลองถมเหมือนกัน ก็ไปเจอร้านพี่เขาขายของอยู่คลองถมนะคะ <laughs> คือผมมันแบบเรียบแป้เลยนะคะ เรียบมากเลยนะคะ นี่ เป็นไงล่ะ ผมมันเวอร์ เดี๋ยวมากินขนมดีกว่านะคะ ว่าขนมอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้จักชื่อ ใครรู้จักชื่อก็ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ ไม่รู้นะคะ มันจะแข็งหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจโอ้ยต้มดีๆก่อน ขนมอะไรเนี่ย โอ้อุ้ยเขาไม่แข็งนะ เขากรอบอยู่นะ น่าจะเป็นแป้งแบบทอดกรอบเหมือนปลาท่องโก อืม ปลาท่องโกใช่ใช่ใช่ อืม คือปลาท่องโกนี่เอง อืม เคยกินแต่แบบ ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกปลาท่องโกหรือเปล่านะ ลืม ลืมดูป้ายแล้วก็ลืมถามเจ้าของร้านนะคะ ทุกคน ก็จะมีแบบว่าน้ำ เอ่อ น้ำจิ้มตัวนี้ค่ะนะก็จะมีแบบสตรอเบอรี่ มีนม มีใบเตย มีเห็นสีแดงสีเหลืองต้องแกะยากจัง สีแดงสีเหลืองสีขาวนะ มายองเนสด้วยหรือเปล่า อืม อันนี้สังขยา เพราะว่า ตอนไปซื้อลืมอ่านป้ายแล้วก็ลืมถามแม่ค้า แต่พอมาได้กินอ่ะ เขาเหมือน เขาเหมือนอันนี้เลยปลาท่องโก หรือว่าเขาเป็นปลาท่องโกค่ะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์ให้หน่อย หรือเขาคือปลาหรือเขาคือปลาท่องโก อืม เพราะว่าเคยเป็นเคยกินแต่ปลาท่องโกที่เป็นคู่แล้วก็แบบ นิ่มๆเนาะแต่ถ้าเรากินตอนร้อนๆก็จะอร่อยแต่อันนี้คือกรอบอะค่ะทุกคน อันนี้คือกรอบ อันนี้คือครั้งแรกของออเรนนะ ด้วยความที่แบบ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกคนรู้จัก สังเกต ให้รู้ให้ทุกคนรู้จักช่างสังเกตนะการสังเกตจะเป็น ประโยชน์ของตัวเรานะคะอืมจริงๆ การเป็นคนช่างสังเกตก็ เป็นผลดีนะคะเป็นผลดีนะคะ กรอบ อืมกรอบค่ะ อืม แต่ถ้าปลาท่องโกะถ้าเขาเย็นแล้วอ่ะเขาจะไม่ค่อยกรอบแล้วเขาก็จะเหี่ยวๆใช่ไหมล่ะแล้วก็อมน้ำมัน แต่เนื้อกรอบ อร่อย อืมอร่อยอ่ะ เห็นนะคะ น้ำซอสเขาก็จะมีแบบสีเขียวสีเหลืองสีชมพู สีขาว อันนี้เขาบอกว่าไส้สังขยา อืม ใครรู้จักคอมเมนต์ให้หน่อย อร่อยดีตอนแรกคิดว่าจะแข็งโป๊กนะ กรอบเฉย กรอบอร่อย อืม เลิศเลิศเลิศ เลิศมาก อืม ฟินอ่ะ อืม เดี๋ยวไปคลองถมรอบหน้าเดี๋ยวจะไปดูนะคะว่า เขาคืออะไร อืม อร่อยค่ะ อื ม กรอบมากเลย อืม ยิ่งกินยิ่งเพลินอ่ะจริงๆ เพราะว่า เป็นแบบขนมกรอบๆเลยอ่ะ ยิ่งกินยิ่งเพลิน แต่อันนี้เขาไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่ น่าจะเป็นแบบน้ำซอสสำเร็จรูปนะ มีหลายสีเลย ไปเดินตลาดคลองถมมา ไปได้ผัก ได้ผัก ได้หมู มาไว้ทำ ซุกี้กินพรุ่งนี้นะคะ ซุกี้ยากิ ยิ่งกินยิ่งเพลิน ใกล้จะหมดละ อืม อยากกินขนม แต่ว่าที่เราอยากกินแต่ว่า วันนี้เขาไม่ได้มาขาย ขนมอะไรนะ เคบับบับเค อยากกินนะคะ วันนี้ก็ เสียเที่ยวเลยนะ ไปไม่เจอร้าน เขาไม่ได้มาขาย เออ เสียใจจัง แต่ไม่เป็นไร วันนี้ไม่ได้มา วันหน้าก็คงจะมาเนาะ เดี๋ยวก็ได้กิน วันนี้ก็กินขนมนะคะ ที่เราไม่รู้จักชื่อนะคะ ก็สันนิษฐานนะคะ เพราะว่ากินไปเนี่ย คล้ายๆกับ อ่า อะไรนะปาท่องโก๋น่าจะปาท่องโก๋แหละแต่ว่ามันกรอบอะค่ะทุกคนกรอบนะคะมันเป็นครั้งแรกของออเรนจ์เนาะ ออเรนจ์ไม่ค่อยไปตลาดเนี่ยไม่ค่อยซื้อขนมหรือว่าอะไรนะ ก็จะกินแบบว่าอะไรที่มันแปลกๆเนาะแล้วก็ของมันของทอดอะไรเงี้ยออเรนจ์ก็จะงดเนาะ แต่อันนี้ก็คือซื้อมาทำคลิปเฉยๆนะคะเพราะว่าไม่รู้จริงลืมดูป้ายแล้วก็ลืมถามแม่ค้าแล้วก็เห็นแบบแปลกๆยังไม่เคยมาทำคลิปก็เลยซื้อมาทำคลิปเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก อร่อยดีกรอบดีนะคะ ใครเคยทานแล้วก็ช่วยนะคะ คอมเมนต์นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ